สินค้าในร้าน Upick1 มีอะไรบ้าง มีประเภทอะไรบ้างนะคะ ต้องบอกเลยนะร้านค้านี้เขาจะมีสินค้าหลากหลายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกไฟไลฟ์สดนะ ไฟไลฟ์สดเขาก็จะมีแยกประเภทอีกนะ เป็นพวกไฟ softbox นะคะหรือจะเป็นพวกไฟวงแหวน ไฟ panel นะคะ เขาก็จะมีแยกประเภทเลยนะว่าแต่ละตัวนะคะ เป็นไฟประเภทอะไรนะคะ แต่ถ้าใครสงสัยนะว่าไฟแต่ละตัวใช้ยังไงนะสปอตไลท์ใช้ยังไง softbox ใช้กับอะไรนะคะ สามารถทักไปหาแอดมินได้เลยนะ ไมโครโฟนไร้สายก็มีให้ พวกไมโครโฟนไร้สายก็จะเป็นแบบว่าตัดเสียงรบกวนนะคะ มีให้หลากหลายรุ่นให้เลือกเลย ไมค์เดี่ยวไมค์คู่มีหมด มีทั้งแบบเชื่อมต่อได้ทั้งโทรศัพท์แล้วก็กล้องหรือคอมพิวเตอร์ไปพร้อมกัน เขาก็มีให้นะคะสำหรับตัวไมโครโฟนไร้สายนะ แล้วทีเนี้ยนะ ถ้าเกิดสมมุติสินค้ามานะ จะยกตัวอย่างเป็นขาตั้งกล้อง พวกขาตั้งกล้องอย่างเงี้ยก็จะมีให้ ตัวเนี้ยจะเป็นขาตั้งกล้องคือกล่องคือเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นน้องตัวนี้เลยสำหรับตัวขาตั้งกล้อง เขาจะมาพร้อมถุงให้อย่างนี้เลยนะคะพอปั๊มโลโก้ Upick1 แล้ว น้องตัวนี้เขาจะเป็นรุ่น VT 901 นะ เขาจะทำมาจากอลูมิเนียมอลลอย สามารถใส่กล้อง GoPro กล้องดิจิตอลกล้องต่างๆ นานาได้นะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูก่อนเลย แกะให้ดูมานะ ทุกคนจะเจอนะ ตรงนี้จะเป็นที่จับมือถือเอาไว้ใส่โทรศัพท์นะ ทุกคนสามารถเอามาใส่โทรศัพท์ได้เลย แกะออกมานะคะ ตรงนี้ก็จะสามารถใส่โทรศัพท์ได้ เป็นแบบหมุนล็อกนะคะ ค่อนข้างที่จะทนทานเลย วัสดุทำมาจากอลูมิเนียมอลลอยนะคะ หมุนล็อกได้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตวางแป๊บหนึ่งนะ น้องตัวนี้ขาตั้งของเขานะคะ น้ำหนักค่อนข้างที่จะเบาเลย มีน้ำหนักเพียงแค่ 0.5 กิโลกรัมเท่านั้นนะ ส่วนสูงเขาอ่ะก็จะปรับได้ประมาณ 41 เซนถึง 135 เซนติเมตรนะคะ ตัวขาเขาตัวล็อกเขาก็จะมีล็อกให้ 3 ท่อนนะคะ สามารถปรับระดับความสูงได้ตามต้องการเลยในส่วนของตัวขาของเขานะคะ เสร็จแล้วก็ล็อกเลยนะคะ ได้ความสูงที่ต้องการหมุนล็อกนะคะ แค่นั้นเลยนะคะ ตัวจับเอยอะไรเอยนะคะ สามารถหมุนได้ 360 องศา เดี๋ยวกางขาออกมาให้ดูก่อนเนาะสำหรับตัวขาของน้องรุ่น 901 นะคะ ราคาก็น่ารักด้วยทุกคน แล้วน้ำหนักเบานะคะ อีกอย่างวัสดุค่อนข้างที่จะทนทานเลยเนาะ น้องเป็นอลูมิเนียมผสมกับอลลอยนะคะ เขาจะให้ความแข็งแรงขึ้นมามากกว่าอลูมิเนียมธรรมดาด้วยนะ ตัวนี้พับเก็บได้น้ำหนักเบากระเป๋าจัดเก็บมีให้นะคะ วางตั้งปรับส่วนสูง ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจนะว่าน้องสูงได้แค่นี้หรอ น้องไม่ใช่สูงได้แค่นี้นะคะ เราสามารถปรับตรงนี้ขึ้นมาปึ๊บนะคะ ยืดขึ้นได้อีกนะคะ ส่วนสูงของน้องเขาจะประมาณนี้ ตรงนี้สามารถหมุนได้ใส่โทรศัพท์มือถือหมุนนะคะ ปรับเอียงได้ อยากได้องศาหมุนล็อกนะคะ เขาก็จะขยับไม่ได้ละเนี่ยทำองศาของน้องเขาอย่างเงี้ยนะ จะเป็นต้นก็จะเป็นตัวผลิตภัณฑ์ของเขานะ อย่างเช่นเป็นพวกแบบว่าขาตั้งกล้องนะ ในส่วนของไมโครโฟนไร้สายนะคะ ส่วนตัวก็ใช้เหมือนกัน ส่วนตัวก็ใช้เป็นไมโครโฟนของร้าน Upick1 ส่วนตัวจะใช้เป็นรุ่น J12 คือรุ่น J12 ตัวนี้มันจะเป็นรุ่นไมค์คู่นะคะ ซึ่งเอามาใช้แล้วตัวหนึ่งนะ ตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็สามารถตัดเสียงรบกวนได้ 3 ระดับทำเสียง Echo ด้วยได้ด้วยนะคะสำหรับน้องตัวนี้ก็จะมีโลโก้ Upick1 นะ สินค้ามีการรับประกันทุกอย่างนะคะ ทุกชิ้นในร้านของ Upick1 เนี่ยเขาจะมีการรับประกันสินค้าให้ หรือจะเป็นอีกตัวนะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่น K9 น้องเขาจะมีทั้งไมค์เดี่ยวไมค์คู่น้องไมค์คู่จะเป็นรุ่น K10 นะไมค์เดี่ยวจะเป็นรุ่น K9 ก็คือรุ่นนี้นะคะ สามารถเลือกให้ตรงรูช่องชาร์จได้เลยนะ ตัวเองใช้ Type C นะ เลือก Type C ใช้ Lightning เลือก Lightning นะคะ สามารถเลือกได้สายชาร์จมีในตัว ระยะเวลาการประกันก็มีให้ สินค้าทุกชิ้นในร้านนี้มีระยะเวลาประกันนะ สามารถเข้าไปสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวไมค์ K9 นะ ตัวกล่องเขาจะเป็นตัวนี้นะคะ สามารถใช้งานระยะไกลได้ถึง 10 เมตรเลยสำหรับน้องตัวนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมีตัวทอฟฟี่นะคะ ตัวทอฟฟี่ตรงนี้นะคะ จะเป็นตัวทอฟฟี่เอาไว้ช่วยกรองเสียงนะคะกรองลมนะคะ สามารถดึงออกได้นะคะ แต่ว่าใส่ดีกว่านะคะ เพราะว่าน้องเขาจะได้ช่วยกรองลมไปด้วยในตัวนะสำหรับตัวไมโครโฟนตัวนี้นะคะ และอีกอย่างทำเสียง Echo ได้ด้วย ตัวนี้จะตัดเสียงรบกวนได้ระดับเดียว สายชาร์จมีให้แล้วนะคะสำหรับน้องตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคร่าวๆ แล้วทีนี้นะคะ เราจะเลือกสินค้าขึ้นมา แล้วเราจะขายยังไงให้สินค้าตัวนี้นะคะ ดูแบบว่าลูกค้าสนใจนะคะ จะพูดยังไงดีนะคะ ว่าแบบจะเชิญชวนให้ลูกค้ามาสนใจสินค้าตัวนี้นะคะ ก็ก่อนอื่นนะพูดง่ายๆ เทคนิคการขายง่ายๆนะสำหรับการจะพูดเปิดขายตัวนี้นะ อาจจะพูดไปว่าน้องตัวไมโครโฟนตัวนี้นะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาตัวช่วยในการตัดเสียงรบกวน หรือว่าตัวช่วยในการทำให้เสียงเราชัดขึ้นไม่ต้องตะโกนนะคะ มาดูเป็นน้องไมค์ตัวนี้เลยดีกว่าไหมน้องตัวนี้เขาจะเป็นรุ่น K9 มีไมค์1ตัว ไมค์ตัวนี้สามารถตัดเสียงรบกวนได้ ยืนห่างจากกล้องจากโทรศัพท์มือถือของเราประมาณ 10 เมตร ยืนห่างได้เลยนะคะ ประมาณ 10 เมตร คือเสียงเขาก็ยังได้ยินชัดเจนแถมว่าตัดเสียงรบกวนรอบข้างด้วย เสียงรบกวนเขาก็จะมีความเบาลงนะสำหรับใครที่สนใจนะคะ น้องตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยที่ดีตัวหนึ่งเลยอย่างเงี้ยนะ อาจจะเป็นแบบว่าการพูดสรรพคุณของเขา แล้วหลังจากนั้นอาจจะมีการ test เสียงให้เขาฟังนะคะ ไปทำให้เขาดู test เสียงให้เขาดูว่าเนี่ยเขาใช้อย่างนี้ สอนวิธีการใช้งานนะว่าหยิบออกมาตัวไมโครโฟนตรงนี้นะคะ เขาจะมีปุ่มด้านหลัง ปุ่มด้านหลังตรงนี้กด 1 ครั้งนะคะปิดไมค์กดอีก 1 ครั้งเปิดไมค์กด 2 ครั้งนะคะ จะทำเป็นเสียง Echo อย่างเงี้ยได้เหมือนกัน อย่างรุ่นตัว J12 ที่ใช้งานอยู่อย่างเงี้ยนะ กดเขาจะตัดเสียงรบกวนได้ 3 ระดับเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ใช้งานอยู่ก็คือจะเป็นรุ่นตัวนี้นะคะ ขออนุญาตหยิบให้ดู อันนี้ก็จะเป็นรุ่นตัวที่ใช้งานอยู่ ตรงนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ โดยการกด 3 ครั้งติดกันนะคะ 1 2 3 นะคะ น้องเขาก็จะเป็นเสียง Echo ประมาณนี้ ถ้าอยากให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมก็กด 3 ครั้งติดกันได้เลย 1 2 3 อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆของตัวไมโครโฟนของที่นี่นะ อีกอย่างนะทุกตัวย้ำอีกครั้งมีการรับประกันนะคะ สามารถทักเข้าไปสอบถามแอดมินหลังบ้านได้เลย อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคการขายง่ายๆทำให้ดูโชว์ให้เห็นนะคะ พูดสรรพคุณของน้องเขานะ หรือยังจะเป็นขาตั้งกล้องนะ ขออนุญาตหยิบแบบนี้นะคะขออภัยนะคะ น้องอยู่ตรงนี้นะ อย่างขาตั้งกล้องตรงเนี้ย เขาก็จะมีจุดขายของเขาอยู่ก็คือน้ำหนักเขาเบาทำมาจากอลูมิเนียมอลลอยแถมมีถุงใส่นะคะถุงพับเก็บนะสามารถพกพาไปได้ทุกที่อย่างเงี้ยเราก็พับเก็บพกพาได้เลยใส่ได้ทั้งกล้องใหญ่นะคะมือถือใส่ได้เพราะว่าเขาจะแถมตัวที่ล็อกมือถือให้แล้วก็คือตัวนี้นะคะตัวเองก็สามารถเอามาใส่นะคะข้างบนได้เลยสามารถหมุนใส่ปึ๊บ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 นะคะหมุนใส่อย่างนี้นะคะได้เลยแล้วก็หมุนปุ๊บใส่โทรศัพท์มือถือนะคะหมุนซ้ายหมุนขวาได้ด้วยเช่นกันตรงนี้นะคะอยากให้น้องเขาหยุดขยับก็หมุนล็อกตรงนี้แค่นั้น แค่นี้เองนะคะหมุนซ้ายหมุนขวาก็ยังได้เหมือนเดิมนะคะปึ๊บหมุนล็อกหยุดขยับแล้วอย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะคะล็อกเขาให้แน่นจะปรับส่วนสูงให้น้องสูงน้อยลงก็ปรับได้เช่นกันอันนี้คือจะเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะในการเอาจุดขายของน้องเขาเข้ามา มีส่วนร่วมในการขายก็ทำให้เพิ่มยอดขายได้ด้วยทำให้ดูนะคะแล้วก็พูดสรรพคุณให้เห็นนะโชว์ให้ดูก่อนเราไม่ต้องไปแบบว่า แนะนำเขาตัวนี้เนาะสมมุติลูกค้าเปิดมาว่าแนะนำขาตั้งกล้องแบบไหนดีที่ใส่ได้ทั้งมือถือแล้วก็กล้องดิจิตอลบอกไปเลยแนะนำเป็นน้องตัวนี้ค่ะเป็นน้องรุ่น VT901 นะคะน้องตัวนี้น้ำหนักเบาพกพาสะดวกนะคะแถมปรับส่วนสูงปรับความต่ำได้ด้วยนะคะอันนี้ค่ะน่าจะแบบเป็นจุดขายแล้วก็ปรับให้เขาดูใส่โทรศัพท์ให้เขาเห็นนะคะอันก็จะเป็นจุดขายหลักๆหรือไมโครโฟนก็ทดลองเสียงให้เขาดูไปเลยนะคะอันนี้จะเป็นจุดขายคร่าวๆประมาณนี้ค่ะ